ตกรถ
ให้ความร่วมมือกับตำรวจเนาะเพราะว่าตำรวจปรากฏไปหารถเนี่ย นะ
ครับ
มันไปยิบเอาปืนมาไปอยู่ที่ตัวไปขอโทษขอโพยเป็นเนี้ยนี่อย่างเนี้ยเนาะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวไปตัวบีเดี๋ยวรอเขาเอารถไปตัวเนาะ
ครับ
เอาจริงอย่างที่แต่
ชื่อธีรพัฒน์ครับ
เดินเข้าไปแล้วบ้านเฮาละ นี่มันเดินเข้าไปนี่
หลักๆคือตอนเนี้ยชาวบ้านเขาอะ เสียบกุญแจรถทิ้งไว้
ครับ
เราก็เห็นว่ามีกุญแจอยู่ในคารถอยู่
ครับ
เลยสตาร์ท
ครับเลยสตาร์ทครับ
แล้วเอาไปทำอะไรรถของเขาเนี่ย
เอา มา ไปจะไปทำงานครับ
เอามาเพื่อใช้
เอามาให้ใช้ทำงานครับ
เอาแล้วรถคันก่อนเราก็มีเรามาเพื่อใช้ได้ยังไง
ก็เพราะ
เพื่ออะไรเราติดการพนันหรือเปล่าเราติดยาหรือเปล่า
ไม่ติดครับ
เอาคันแรกรถดีมาราคาไม่รู้ว่ามือสองอะราคาเป็นหลักพันอะเราขายพันเดียวเราคืออะไรเราต้องการเงินไปทำอะไร
เอาต้องการเงินไปกู้ครับ
กู้อะไร
กู้เว็บออนไลน์ครับ
กู้เว็บออนไลน์การพนันออนไลน์ใช่ไหม
ครับ
ถึงได้ทำตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ทำอาชีพสุจริตอ่ะเอารถเขาไปทำไมอ่ะ
ก็ ขาดสติครับ
ขาดสติ
ครับ
ต่อไปกลับตัวกลับใจนะ
ครับ
ต่อไปดำเนินคดีทางสังคมต่อไป
ครับ
โอเคไหมยอมรับนะวันนี้เอารถเขาไป
ยอมรับครับ
โอเคนะ
ครับผม